มีการเชื่อกันว่าหากเรานำเมโทรนอมหลายร้อยตัวมาวางไว้บนแท่นเดียวกัน พวกมันจะสามารถเคาะจังหวะพร้อมกันได้เอง แม้จะเริ่มด้วยความเร็วที่ต่างกันก็ตาม และเพื่อพิสูจน์เรื่องนี้อดัมได้สร้างแท่นทดลองแบบง่ายๆ โดยใช้กระป๋องน้ำอัดลมสองกระป๋องพร้อมกับแผ่นไม้ เขาวางเมโทรนอมสองตัวไว้ด้านบน ตั้งให้เคาะจังหวะที่ไม่พร้อมกัน แล้วรอดูผลภายในไม่กี่วินาที เมโทรนอมทั้งสองก็ปรับจังหวะพร้อมกันได้อย่างสมบูรณ์ ต่อมาเขาลองเพิ่มเป็น ห้า ตัว เมโทรนอมส่วนใหญ่เริ่มแสดงสัญญาณว่ามันจะเคาะจังหวะพร้อมกัน ยกเว้นตัวสีชมพูตัวหนึ่งที่ดื้อรั้นที่จะคอยทำให้จังหวะเพี้ยนอยู่ตลอด หลังจากปรับมันใหม่และวางกลับเข้าไป ในที่สุดเมโทรนอมทั้ง ห้า ตัวก็ล็อกจังหวะเดียวกันได้สำเร็จ จากนั้นก็มาถึงการทดลองครั้งใหญ่ เมโทรนอมทั้งหมด สองร้อยสิบหก ตัว ถูกวางไว้ทั้งหมดบนแท่นลอยที่สามารถขยับได้ อดัมและคู่หูเริ่มเปิดเมโทรนอมทีละตัว ตอนแรกเสียงเคาะนั้นดังอย่างโกลาหล แต่ไม่นานก็เริ่มเกิดเสียงกลมกลืนเล็กๆขึ้นมา เสียงดังที่สม่ำเสมอเริ่มดังไปทั่วห้องทดลอง ในขณะที่พวกเขาตรวจสอบเสียงที่ดังของเมโทรนอมแต่ละแถวแต่ละคอลัมน์ อย่างไรก็ตามเมื่อเมโทรนอมจำนวนมากขนาดนี้ ทุกอย่างไม่ได้ราบรื่นแม้เวลาจะผ่านไปกว่าครึ่งชั่วโมง พวกมันก็ไม่สามารถสร้างเสียงที่ดังได้พร้อมกันได้ทั้งหมด และในช่วงหนึ่งการปรับแก้ที่พลาดเผลอของอดัมก็ทำให้การทดลองนั้นรวนไปทั้งหมด สรุปผลการทดลองเมโทรนอมจำนวนน้อย สามารถสร้างเสียงจังหวะที่พร้อมกันเองได้ แต่เมื่อเพิ่มเมโทรนอมจำนวนหลักร้อย เรื่องราวกลับซับซ้อนมากขึ้น และหากไม่มีแท่นที่ขยับได้อยู่ด้านล่าง การที่จะเคาะจังหวะเสียงให้พร้อมกันนั้นก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย